วิสามัญประจำปีนะครับแต่สมาชิกเรา100 กว่าคน นะ คือค่าอบรมก็แสนกว่าบาทเหมือนกัน หมดดี สุภกิจเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้ แม่ ทีวีครับ-9แทนได้นะ
รับแทนได้นะรู้จักกันนะคะ
ร้อย ไปนะครับ นาย
ไม่มาเพราะว่าเดี๋ยวส่งให้น้อง
ผมจะเปลี่ยนบัตรใหม่ เพราะว่าถ้าเอาไว้มันก็จะให้เราเดินได้เพราะว่าที่แยกออกกองกันแต่ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันอยู่ เนี่ยที่ว่าทำงานหรือดูแลจริงอยู่ใกล้ก็ ว่ากันไป ครับสวัสดีครับ ผมกัมปนาทน้อยพุกนะครับประธานชมรมจิตอาสาทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีนะครับวันนี้เป็นวัน ที่จะประชุมวิสามัญประจำปีของชมรมนะครับก็จะมาประชุมเรื่องเกี่ยวกับสรุปรายรับรายจ่ายประจำปีแล้วก็อย่างหนึ่งก็เรื่องช่วยเหลือตามแนวตะเข็บชายแดนที่เราเคยทำมานะครับ จะต้องประชุมหารือกันแล้วหาข้อสรุปในวันนี้ครับสำหรับชมรมจิตอาสาปทุมของเรานะครับก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ100 กว่าคนนะครับ ไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาเจ็บป่วยก็จะมีเยี่ยมป่วยนะครับมี ข้าวสารอาหารแห้งมีเงินส่วนหนึ่งที่ไปบริจาคให้พี่น้องสมาชิกของเราที่อยู่ในชมรมครับผม สำหรับพี่น้องที่จะเข้ามาอยู่ในจิตอาสาของปทุมนะครับในเขตปทุมหรือ ทั่วประเทศนะครับเข้ามาติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ผมโดยตรงนะครับ 0941820425 กัปปนาทนะครับติดต่อมาได้ตลอดเวลาครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่อนุสรณ์สถาน พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับที่ อนุเคราะห์ให้เราเข้ามาประชุมได้ในเมื่อเรามี การประชุมก็ขอขอบคุณผู้พันหมูที่เป็นผู้ประสานงานให้ขอบคุณมากครับ